ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ OaTKung Channel วันก็จะมาเอ่อ รีวิวแอป สตูดิโอ YouTube นะครับ เออบางคนอาจสงสัยว่าไหนละอัพ แอป สตูดิโอ YouTube ก็อยู่หน้านี้นะครับ เนี่ยครับ อยู่เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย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 ครับ ผมไม่ได้ถอนใจตั้งนะครับ เอาให้ดูชัดๆนี่ครับ สตูดิโอ YouTube เสร็จแล้วก็ต้องมีเน็ตด้วยนะครับ ถ้าไม่มีก็เข้าไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็เข้ากัน นะครับ บางถ้าบางคนเน็ตช้าหรือด้วยเน็ตกากก็นาน พอสมควรนะครับ อ่า มันก็จะบอกนะครับ เช่น ยี่สิบแปด วันล่าสุดคืออะไรไม่รู้ครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ หน้า แดชบอร์ด นะครับ อันนี้คือ คือจะบอกเกี่ยวกับอะไรต่างๆพวกนี้แหละครับ ก็เออเวลาในการ ในการดูหรือว่านาที สองร้อยสามสิบเก้า จำนวนการดู สองร้อยเจ็ดสิบแปด สมาชิก สี่ รายได้โดยประมาณทั้งหมด ศูนย์ ผมก็ไม่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าอันนี้มันจะถูกหรือว่าจะผิด เพราะว่าสมาชิก อ๋อ สมาชิกสี่หมายถึงที่เป็นสีแดงนี่คือว่าน่าจะออกสีหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ เออ แต่ว่าพอ เวลาผมไปดูใน YouTube มันขึ้น สิบแปดนู่นแหละครับ ขึ้น สิบแปด แต่พอเวลามาดูอันนี้มันขึ้นแค่สี่ครับ มันก็เป็นมะ มะเขือทอดอะไรก็ไม่รู้มันครับ ก็จะจะดู เอ่อ ข้อความ คอมเมนต์ หรือว่าไลค์ หรือว่า เอ่อ ยอดวิว ในการรับชมอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ไอตัวที่เป็นไอขึ้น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 เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเนี่ย ตรงเนี้ย ไอตรงไออันแรกครับ เห็นไหม ขึ้นไม่เท่ากัน แล้วก็จะ ไอไม่ใช่ อันนั้นจะเป็น เอ่อ ยอดวิว อ่า จะเป็นยอดการดู การเข้ารับชม ส่วนที่สองจะเป็นเม้นต์ หรือว่าข้อความ ที่จะมีเม้นต์ แล้วก็อันที่สามที่เป็นรูปมือ คือรูป คนที่กดไลค์ นะครับ ก็อะไรประมาณนี้แหละ อ๋อ เออ แล้วก็เลื่อนมาทางนี้ก็จะเป็น เอ่อ channel ของเรา อ่า แดชบอร์ด เหมือนเดิม อ่า ก็กลับมาด้านนี้ครับ แล้วก็มี password ความคิดเห็น ยอดวิว YouTube การตั้งค่า ส่งความคิดเห็น อะไรพวกนี้ครับ ก็ เออ ดู password ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรียกว่าอะไร ผมก็ยังไม่มีครับ ความคิดเห็น โอเค ก็มาดูกัน เออ ถ้ามันช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ก็มีคนมาคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆ บางเมนต์ผมก็ไม่ได้ตอบนะ ไม่รู้จะว่าจะตอบยังไง เออ อะไรเข้า ก็อย่าไปสนใจนะครับ เออ ก็ แล้วก็ยอดวิว เออ ก็มาดูยอดวิวอะไรนะครับ เออ ช้าก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ อ่า ภาพรวม นี่ครับ ภาพรวม ภาพรวมมันเป็นไงครับ อืม ก็ดูดูกันไป ผมก็ไม่รู้หรอกครับ อ่า ก็มีอะไรประมาณนี้นะครับ รายได้ ศูนย์บาท ก็ยังเป็น channel ที่ยังไม่ค่อยดังนะครับ ทำอะไรก็จะไม่ค่อยดี รอให้มันเริ่มดังก่อนละครับ นั่นแหละ แอปเนี้ยที่เราต้องใช้ อ่า เออ นี่ก็จะเป็น เอ่อ อะไรต่างๆเนี่ยแหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มาค้นดูหาพวกนี้กันเอาเองก็แล้วกันนะครับ คือเกิดผิด นี่ ต้องมาหน้านี้ อ้าว มีหมาค้างอีกค้าง ค้าง ช่างมันไป YouTube เลยก็แล้วกัน <laughs> เออ ก็ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับ อืม ก็ค่อนข้างดึกอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ก็ว่างๆก็นั่งแคสบ้าง รีวิวแอปอะไรบ้างก็เรื่อยเปื่อยครับ เออ ช้าก็ช้าอีกแล้ว อ่า บัญชีผมก็เออบางทีก็ผมใช้หลายเออบัญชีและใช้หลายอีเมลนะครับ ก็เออเอามาติดตามพวกนักแคสเกมบ้าง เออเอายังไงอะของเพื่อนบ้าง แล้วก็เออ channel ของผมบ้าง อะไรประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมพาดูเลยดีกว่าว่าเวลาดูใน YouTube มันค้างหรือว่ายังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ เออ นี่กดผิด คิวของฉันนี่ไง ไม่ใช่ดิ เข้าอะไรนะ บอร์ดการเข้าชมนี่ไง เอ้า เอ้าไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ นี่ไง ถูกแล้ว อันเนี้ยถูกแน่นอนชัวร์ เนี่ย อ๋อ นี่ไง เนี่ยครับ สมาชิกสิบเก้าคน แต่นั้นมันบอกว่าสี่คน มันก็เป็นมะเขือทอด มะเขือดองอะไรก็ไม่รู้ของมันนะครับ ช่างมัน เออ ก็เนี่ยครับ channel ผม มันก็ตอนแรกมีคลิป เออ นี่อะไรประมาณนี้ก็เป็นคลิป อืมยังยังเป็นช anel ที่ยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็อย่าลืมใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์หรือกด Subscribe เอ่อช่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนเอ่อเกี่ยวว่า เออไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า ก็เป็นแอปที่ผมจะมารีวิวนะครับ ในวันนี้ ก็นี่ครับแอป สตูดิโอ YouTube นะครับ ว่ายอดซับเรานะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม โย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 